หมอบอกว่าเบาหวาน เฮียจะต้องพิสูจน์ให้ได้ ไหนดูสิ ไอ้ที่ว่าฉี่หวานเนี่ยมันจริงไหม
น้ำอะไรวะสีสวยเชียว เดี๋ยวหมูขอกินน้ำหน่อยนะ
เฮ้ยตาบอยนั่นมัน
น้ำห่าเหว เหม็นก็เหม็นเหมือนฉี่เลย
โอ้ไม่ฟังเลย ก็ฉี่เฮียสิเฮียกำลังทดลองดูว่ามันจะหวานเหมือนที่เขาว่าไหมหมอบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานจะฉี่มันจะมีน้ำตาลเฮียก็เลยลองเก็บมาดูว่ามดมันจะขึ้นหรือเปล่า
นี่จะหมู แกได้อะไรไม่เล่นแกเนี่ยเอาฉี่ไปฉันกิน แสดงว่าฉี่แกไม่หวานจริงมันถึงไม่ได้ผล นี่มันต้องยาผีบอกฉันนี่กินแล้วมันจะหวานตั้งแต่หัวจนเท้าเลย
หวานอะไรของแกตาบอยฉี่คนเราจะหวานได้ยังไงแล้วเมื่อกี้แกบอกว่าน้ำอะไรวะสวยเชียวตกลงมดไม่ขึ้นฉี่เฮียถือว่าดีแล้วไม่ใช่หรือไง
ก็แสดงว่าที่มดมันไม่ขึ้นน้ำตาลมันอยู่ในตัวแกเยอะไงนี่เลยแกต้องกินยาผีบอกของฉันขมิ้นขาวรับรองมันจะออกมาหมดไส้หมดพุงเลยอะ
โอ้ยยาถ่ายอะไรของแกเนี่ยฮะตาบอยเฮียไม่อยากเข้าห้องน้ำทั้งวันนะเว้ย
เฮียหมู
อันนี้ดีกว่า
เฮียหมู ขอน้ำหน่อย โอ้ยไหวแล้ว เนี่ยขาชาเท้าชาหน้ามืดตามัวไปหมดเลยเนี่ย โอ้ยสงสัยเมื่อคืนเนี่ย <coughs> จัดไอติมเยอะไปหน่อย ดูสิเนี่ยยังมึนหัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่เลยโอ้ย
โอ้ยเจ๊ป๊อปนี่มันอาการคุ้นๆนะ
นี่แหละเฮียหมูเบาหวานกำเริบเจ๊ป๊อปไง
เฮ้ย
นี่แหละครับ ยาถ่ายขมิ้นขาว รับรองมันจะออกมาหมดไส้หมดพุงทางทวารหนักตัวเจ๊ป๊อปจะเบาหวิวนะครับ
เดี๋ยวครับทุกคนครับตาบอยครับ อย่าเพิ่งวินิจฉัยกันเองสิครับ
แล้วพี่เป็นไรบ้างเนี่ยจะตายไหมเนี่ย
เจ๊ป๊อปครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับอาการที่เจ๊เป็นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดสูง มันเป็นสัญญาณแล้วนะครับว่าร่างกายเจ๊ อาจเริ่มมีปัญหาเรื่องการจัดการน้ำตาลแล้วนะครับ
เห็นไหมเจ๊ป๊อปไอ้สาระมันก็บอกว่าเจ๊เป็นเบาหวานนี่ปลูกยาขมิ้นขาวของฉันรับรองช่วยได้ยาถ่ายอย่างดีนะครับ
ตาบอยครับ การใช้ยาถ่ายเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นวิธีที่ผิดนะครับ อาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำ และเกลือแร่จนเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายกว่าเดิมได้เลยนะครับ
แล้วเราจะต้องทำไงบ้างคะพี่ไม่อยากเป็นเบาหวานเลยนะ
สิ่งแรกที่เจ๊ต้องทำนะครับ คือไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยให้แน่ใจครับ แต่ระหว่างเนี้ยที่เจ๊ทำได้เลยนะครับ คือลดอาหารพวกที่มีน้ำตาลสูง พวกแป้งขัดขาวนะครับ รวมถึงออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
ใช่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 เจ๊เฮียก็เพิ่งไปหาหมอมา หมอบอกว่าให้ลดของหวาน อู้โคตรทรมานเลยอ่ะ
เฮียหมูครับ เจ๊ป๊อปครับ ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับ เมื่อกี้เห็นเฮียหมูบอกว่า หมอบอกว่าเป็นเบาหวานระยะเริ่มต้นใช่ไหมครับ ยังหาทางดูแลตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ RHEA WEL ครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยครับ ที่สำคัญนะครับ สามารถเห็นผลได้หลังจากการทานเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นครับ หมายความว่าเจ๊สามารถทานก่อนอาหารได้เลยนะครับ เมื่อรู้สึกว่าน้ำตาลในเลือดสูง หลังจากนั้น1ชั่วโมง เจ๊สามารถใช้เครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลแบบพกพามาตรวจดูได้เลย ว่าน้ำตาลลดลงไหม
อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น ของฉันนะ ยาผีบอก บ่ม3 วัน 3 คืนถึงจะได้ผลนะ
ไม่ต้องบ่มไม่ต้องรอเลยครับตาบอย และตอนนี้พิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าในร้านเฮียหมูนะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ RHEA WEL ครับ ซื้อ 2 กล่อง แถมฟรีไปเลยครับ 1 กล่อง หรือจะซื้อในราคาทดลองก่อนก็ได้นะครับ กล่องละ 990 เท่านั้นเองครับ เจ๊ป๊อบครับ ลองพิจารณาดูนะครับ การควบคุมน้ำตาลสำคัญมากเลยนะครับ
งั้นอย่าถ่ายเขาไม่ขัง
ไม่ต้องมาพูดแล้ว อะไรยะพี่บอกของแกฉันไม่สนใจหรอกสาระจ้ะพี่สนใจเหล่เวลมากกว่านะรู้ว่าโปรโมชั่นเด็ดๆนะมีอะไรบ้างนะไปทางนู้นกัน
ได้ครับ
เวล ต่อไปกันเถอะ สวยกันสวยตอน